มาเข้ามาที่ไหนก็ฝนตก ตกทุกครั้ง ตกตลอด ตกทำไมนักหนา แล้วก็ทำอะไรไว้เนี่ย FC FWC เฮ้ยเป็นคนทำอย่างนี้ให้เราด้วยเว้ยเฮ้ยดีใจ ว่ะ โอ้โห นี่อะไรเนี่ย อันนี้ไม่รู้อ่ะ อันนี้คืออะไร โอเค เอาแล้วครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่เกม Minecraft เอาชีวิตรอดเซิร์ฟเวอร์บัดดี้เช่นเคยครับผมนะ เซิร์ฟนี้ก็เป็นผู้สนับสนุนที่ดีนะครับผมนะ ก็ จ้างให้เรามาสนับสนุนเซิร์ฟเขาไม่ใช่เด็ดจ้างให้เรามาเล่นเซิร์ฟเขานะครับผมนะก็ จาก part ที่แล้วเราทำตรงที่พื้นที่โล่งตรงนี้เสร็จแล้วใช่ปะต่อมาเราจะทำ บ้านนะครับผมบ้านที่แบบเป็นอยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง ดีๆกว่านี้หน่อยคือไม่ชอบเลยฝนตกเนี้ยไม่ โอเคเลยว่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปซื้อพวกอุปกรณ์พวกของดีกว่าเพราะว่า ดังแรกเราต้องซื้อ นี่เลยเดี๋ยวออกเดี๋ยวเอ้ย เนี่ยหินขาวเนี่ยเขาเรียกอะไรนะสักอย่างแป๊บนึง ทับส P A W N โอเค spawn ห้ามฝนตกนะ บ้านเราฝนตกพอแล้ว spawn ห้ามตกเถอะนะ <laughs> frame rate มันตก ยิ่ง lag ๆอยู่โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อของก่อนแล้วกันนะครับผมตอนนี้ เรามีหลายอย่างเลยนะที่ต้องซื้อ อย่างเช่นกระจกสีฟ้าบ้าง นั่นนี่นั่นนี่โอเคเราซื้อเลยบ้าง <laughs> โอเคอย่างแรกคือบล็อกหิมะไม่เอาบล็อกหิมะดิบล็อกควาดอยู่ไหนนี่บล็อกควาดโอเค ประมาณ5ชุดแล้วกันนะครับผมนะเพื่อ แล้วก็บล็อกหนังสืออีก1ชุดเพื่อที่จะเอาไปแบบ ตกแต่งให้สวยงามนะครับผมนะส่วนอันนี้จะเป็นเอาเป็นหลอดไฟบ้านเราประมาณ10 อันแล้วกัน ขำๆไป10 อันที่ขำๆหรือวะเนี่ย โอเคต่อไปไปกระจกก็ไปกระจกสีพวกสีอะไรดีอะอยากให้ทำเป็นกระจกสีอะไรอะครับ อยากเป็นลองเราเป็นสีนี้ได้ไหมอะสีบานเย็น น่าลองนะ สีบานเย็นน่าลองโอเคสัก3ชุดแล้วกัน มันมีบล็อกไหนที่เราควรซื้อไปตกแต่งบ้านอีกไหมอะ พวก ป่าดิบเดี๋ยวเอาเป็นธรรมดาพอธรรมดาพอ คืนนี้ก็เอาไปวางไว้แบบรอบบ้านอะไรอย่างงี้ให้มันสวยงามอลัมแท้และตะลึง แล้วก็ เราจะซื้อบล็อกทรายไปด้วยแล้วกันนะครับบล็อกทรายไม่มีเหรอ ทรายเหมือนจะไม่มีอ่ะเอ้ยนี่แหละเห็ดแดงเห็ดแดงสักอันนึงแล้วกัน อ๋อเห็ดแดงซื้อไม่ได้ให้ตายเถอะจบแล้ว <laughs> จบแล้วซื้อไม่ได้เนี่ยโอ้โหนี่ 3,000 เลยเว้ย เราอย่าไปสนใจเงินนะเพราะว่าเงินนี่มันเป็นสิ่งนอกกายนะครับผม <laughs> นอกกายก็มีล้านกว่าจะหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยจะหมดได้ไงอีกตั้งเยอะโอเคเดี๋ยวต่อมาเราซื้ออะไรอีกดีวะอันไหนที่มันแบบควรตกแต่งได้อีกอันนี้น่าจะโอเคอยู่นะ อันนี้ไม่โอเคว่ะ น้ำแข็งเหรอ เอาไว้ก่อนแล้วกัน มีอีกไหมอ่ะ ขนแกะเหรอขนแกะน่าใช้อยู่ดีนะ ขนแกะสีฟ้า มีอย่างอื่นอีกไหมอะหมดแล้วเหรอ หมดแล้วเว้ย อันเนี้ยหมดละ โอเคเหมือนจะหมดแค่นี้ประมาณนี้แหละเราไม่ต้องเอาอะไรมากนะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับผมนะก็ ของก็เอาไว้ทำบ้านโดยเฉพาะเฮ้ยลืมได้อย่างไร ของชิ้นนี้สำคัญมันคือพื้นบ้านของเรานั่นเอง พื้นบ้านเหรอ พื้นบ้านเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวหาบล็อกที่มันทำพื้นบ้านก่อนแล้วกันนะครับผมนะเอาเป็นพื้นบ้านสีอะไรดีอะ ที่แบบดูสว่างสว่างสวัย สี บล็อกควาดเป็นพื้นบ้านดีไหมไม่ดีมั้ง มันต้องคิดเยอะหน่อยนะเพราะมันเป็นแบบมันเป็น ละเอียดอ่อนนะครับเอ้ยพื้นนี่ไง สีแดงสีแดงไม่โอเคครับผมนะสีบานเย็น บานเย็นไม่เอา สีฟ้าแล้วกัน คนแก่นี่แพงใช้ได้เลยเนี่ย โอเคพื้นบ้านเราอาจจะใหญ่ก็ได้อะ3ชุดโอเคไป โอเคแล้วครับ H O M E เราจะเริ่มสร้างบ้านแล้ววันนี้น้องน้ำไม่มานะครับผู้ช่วยหรือว่าไอแรงงานชาวพม่าเราไม่มานะครับวันนี้ <laughs> โอเคไม่เป็นไรแล้วกันเนาะน้องเขาไม่มาเราก็จริงๆไม่ใช่ว่าน้องเขาไม่มาหรอกเว้ยเราไม่ได้ชวนนะครับ จริงๆไม่ได้ลืมนะก็ เกลียดชวนนะ <laughs> บางทีน้องเขาอาจจะไม่ว่างก็ได้โอเคเดี๋ยวเราจะทำฝั่งนี้เป็นบล็อกคอร์สก่อนแล้วกันนะครับผมนะ ดูบ้านหลังนู้นดิเฮ้ยสวยดีว่ะทำตามก็ดีนะ <laughs> ล้อเล่นจะบ้าเหรอทำตามเราไม่ใช่คนอย่างนั้น โอเคจะลองสร้างชั้นหนึ่งประมาณ4บล็อกไม่5บล็อกเลยแล้วกัน ทับ L F L Y ยังไงเขาก็แถมมาให้แล้วเราก็ใช้ไปเถอะ จริงๆจะยิงไม่ใช้แล้วเนี่ย แต่เอาสักหน่อยแล้วกัน1 2 3 4 5 6 7 7ไปเลยแล้วกัน1 2 3 4โอเค4ป่ะ โอเค ตัวนี้จะเป็น4บล็อกนะครับผมนะก็ประมาณนี้โอเค เดี๋ยวดูฝั่งเขาดิเอ้ยมันสวยยังวะ <laughs> บ้านเขาอย่างสวยอะถ้าเราเรียนแบบนี้จะเป็นยังไงวะนี่บ้าเหรอจะไปเรียนแบบคงเรียนแบบเขาทำไมไร้สาระ ไปเรียนแบบก็ดีนะเฮ้ยไม่เอา <laughs> เราไม่ใช่คนอย่างนั้น โอเค ปรับคือผมจะทำแบบจินตนาการตัวเองเลยกันนะครับผมนะไม่ต้องแบบพี่ไม่เห็นสวยเลยอย่ามาเม้นอย่างนี้นะ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่ชอบแล้วแบบรับไม่ได้ <laughs> โอเค ปรับไม่ ก็ดีนะก็สวยสวยงามดีสวยงามดีปรับตรงนี้ เราจะทำหลังใหญ่ๆเลยนะครับไม่พอเดี๋ยวเราทับช็อปเอาก็ได้มั้ง ที่ไปซื้อให้ดูไม่ใช่อะไรนะคืออยากให้เห็นเฉยๆว่าตรงที่ซื้อมันอยู่ไหน คือใครก็ได้ปิดฝนเถอะนะแหลกว่ะ คือปกติ frame rate ปกติมันจะประมาณเท่าไหร่วะ200 ถึง 300อ่ะตอนนี้มันเหลืออยู่140อ่ะ โอ้ ไม่เหลือ140นี่ สำหรับผมถือว่า lag นะสำหรับหลายคนอาจจะแบบ มันก็ไม่ lag นะพี่แต่ไม่รู้แต่พี่ lag <laughs> โอเคตรงนี้เราก็จะได้เป็นแบบที่ส่องดูไงที่ส่องดูอะไรอย่างงี้ โอเคเดี๋ยวเราทำเป็น ชั้นสอง ชั้นสองก็เป็นเลยมาฝั่งนี้หน่อยโอเค โอเค โอเค ปั๊บปั๊บปั๊บโอเค พอไหมบล็อกควาร์เราเนี่ย ผมว่าไม่น่าพอถ้าบ้านเราหลังใหญ่มันไม่น่าพอหรอกแต่ลองดูแล้วกันเราค่อยซื้อ เรามีตังค์อยู่แล้วเขาให้ตังค์เรามาแล้วต้องใช้นะ คือผมเป็นคนที่ชอบเกรงใจคนนะจริงๆแบบเกรงใจมากเลยจะให้มาก็ เนาะก็อ่ะไหนๆก็ได้มาใช้ไปเลย <laughs> อยู่ได้เลยโอเคตรงนี้ก็จะเป็นหลังคาของเราหลังคาชั้นหนึ่งของเรานะ มืดๆไปเนี่ย มืดๆอย่างงี้ก็ นี่ วางไปเลยนะริมๆเนี่ย เจาะไปหนึ่งทีเจาะไปหนึ่งทีโอ้โหสว่างว่าสว่างหวั่นไหวสว่างเลยเป็นไง ยังสวย นี่คือชั้นหนึ่งของเรานะครับผมนะชั้นสองผมจะทำเป็นแบบอย่างเงี้ยแล้วก็ เนี่ยไหนๆซื้อนี่มาละนี่ นี่ โอเค ประมาณนี้ ปั๊บ เนี่ย เราก็จะยืด ปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวคิดกันจินตนาการสำคัญของความรู้ โอเคเราต้องหาบล็อกที่มัน ควรเป็นเสาอะลองเอ้ยนี่ไงเสาเราก็ซื้อมานี่หว่าโอ้ หลอนเลยวะ หลอนหยัง คือเราก็ซื้อมานี่หว่าโอเคเสา 1 2 3โอเคเสาเป็นเสาอิฐแล้วกัน อีกหนึ่งอันโอเค ปุ๊บปุ๊บปุ๊บใครที่อยากจะสร้างบ้านตามก็สามารถสร้างได้นะครับไม่ว่ากันนะแต่จะสร้างเลยนะ <laughs> จะสร้างเลยเอาคิดตัวเองดีกว่าเพราะว่านะของน้องคิดเองน่าจะสวยกว่าพี่ทำอ่ะ ตรงนี้โอเค ส่วนตรงกลางนี้จะเป็น มันยังไม่ work พอว่ะ มันยังไม่แบบยังไม่แอร์พอเลยว่ะเดี๋ยว ตรงนี้ก็จะเป็น เตียงนี้ทิ้งเตียงนี้ทิ้งก่อน อันนี้คือหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านเราจะทำเป็นอย่างนี้เลยนะครับหน้าบ้านเนี่ยเห็นปะ ยาวอีกหน่อยแล้วกันฝนจะตกสักที โอ้ โอเค สร้างตามจินตนาการตัวเอง โอเคปับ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 อ๋อเรียบร้อย นับก่อนนะว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคให้มันเป็นเลขคู่เข้าไว้นะครับถ้าเป็นเลขคู่มันจะทำอะไรง่ายขึ้น นะครับผม วางไปหนึ่งทีโอเคอาจจะเงียบหน่อยเพราะว่าตั้งสมาธิ เดี๋ยวเลยโอ้โหหมดแล้วหมดแล้ว2ชุดแป๊บเดียวเฮ้ยจะหมดเร็วอะไรขนาดนั้น เรียบร้อยโอเค แล้วก็จะสร้างเหมือนกันนะครับผมนะก็อันนี้ผ่านไป2บล็อกโอเค วางไป2บล็อก หนึ่ง อย่างงนะว่าพี่ทำอะไรอยู่ก็สร้างบ้านครับผมนะแต่ ไม่รู้จะสวยหรือเปล่าวะ ถ้าสวยก็ดีถ้าไม่สวยก็ไม่ดีมั้งเนาะ ปึ๊บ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 ยาวยาวยาวเข้าไปยาวเข้าไปปึ๊บปึ๊บ ลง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 โอเคปับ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 โอเคเรียบร้อย โอ้ยไปแล้วนิดนึง โอเคต่อไปจะเอากระจกเราใส่นะครับผมนะกระจกแล้วไฟเราใส่ นี่ จะสีเดียวกันปะเนี่ย โอเค โอเค คือ part นี้บอกตรงว่ามาสร้างบ้านโดยเฉพาะครับผมนะเดี๋ยวเราจะทำข้างๆนี้เราทำที่ปั๊มพวก แตงโมอะไรดีกว่าเนาะขำๆไป โอ้ไม่พอว่ะ โอเค ประมาณนี้ครับผมนะก็ เริ่มดูดีนะเริ่มดูดี ดูดีมีสไตล์ ขอตีตรงนี้ทิ้งก่อนแล้วกัน ทำไงดีวะ <laughs> บางทีมันก็ตันนะตันคิดไม่ออกโอ้โหบ้านนี้นะถ้าทำหลังใหญ่ได้แบบรู้เลยว่า โอ้โหรู้เลยว่าแบบ นานแน่ๆแหละ2-3 part ได้เลยนะครับผมนะ แต่เราจะรีบทำให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่ part นี้เราทำได้แล้วกัน นี่แค่หน้าบ้านนะครับเนี่ยหน้าบ้านเรายังแบบดูดีใหญ่โตมหาใหญ่โตขนาดนี้ นี่หน้าบ้านจริงไหมเนี่ย นี่ <laughs> หน้าบ้านใช่ไหม โอเคปุ๊บ ส่วนนี้ไปโอเค นี่ เดี๋ยวพื้นค่อยทำอีกทีแล้วกันค่อยว่ากันโอเคโอเค โอเคมาละมา ก็เดี๋ยวเรามาต่อจากตรงนี้แล้วกันเราเดี๋ยวทำโต๊ะครับก่อนแล้วกันเฮ้ยโต๊ะครับ ตีที่บ้านเราก็ได้นี่หว่า จำได้ว่าโต๊ะครับอยู่บ้านมีตั้งอันหนึ่งแน่โอ้ดีใจจังเลยตั้งอันหนึ่ง ทำไมก็ได้วะ <laughs> โอเคโต๊ะครับ เราจะทำเป็นบล็อก ควาร์ตแบบเป็นอะไรสลับ โอ้คือประตูออกยากเหลือเกิน จะพังทิ้งเลยเนี่ยไม่ต้องบงไม่ต้องบีหรอกประตูเลย โอเค แล้วโต๊ะครับวางไปหนึ่งทีวางแถวนี้ก็ได้อะวางไปก่อน ทำเป็นสลับไปหนึ่งที เอา อ๋ออย่างงี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค เรียบร้อย เราจะวางตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยคนพิมพ์อะไรมากหนาวเนี่ยช่างเขานะเราไม่ต้องไปสนใจ เราไม่ต้องสนใจโอเคเราคลิปเราให้ได้ก่อนปึ๊บปั๊บปั๊บเอ้เรียบร้อย ต่อมาเราก็จะเอานี่ใส่นะครับผม ใส่เป็นแบบคล้ายๆว่าแบบกระถางต้นไม้หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย นี่ แล้วก็เราจะทำแบบกระจกวางตรงนี้ให้เรียบร้อย ใช่ปะใช่กระจกวางตรงนี้ให้เรียบร้อย แล้วเราเอา นี่วาง โอเค เราต้องไปขุดทรายแล้วก็ขุดอะไรหลายอย่างมาใส่ไว้ก่อนเลยเนี่ยขุดทรายก่อนเดี๋ยวผมไปฟาร์มทรายมาไว้เผื่อทำกระจกเป็นแบบธรรมดาก่อนนะครับเพราะว่า มันไม่มีขายอ่ะแล้วควรทำไงมาถ้ามันไม่มีขายก็ต้องไปทำฟาร์มเองอะนะ เดี๋ยวตรงนี้ทรายเพียบเลยเว้ยโดนโจร โดนครับผมโดนปล้นครับผมนะ โอเคแอดมินคงไม่ว่าหรอกว่าเนี่ย เอาพอไปได้พอละ ได้กี่ชุดอะเอา2ชุดแล้วกัน พออยู่แล้วเหรอ2ชุดอะเพราะว่าทรายธรรมดาเรามีซื้ออยู่แล้ว เงี้ยเดี๋ยวเราไปเผาไว้ เรามีเตาเผา เราก็ต้องใช้เตาเผา โอเค โอเคแล้วก็ทับฟรีไปหนึ่งทีนะครับผมนะ F R E E ขอนไม้2ชุดพอ วางไปหนึ่งที ข้างบนวางไปหนึ่งทีแล้วก็เก็บไว้เผื่อได้ใช้ เรียบร้อย กูตีทิ้งบั่นไส้ ฝั่งนี้มึงฝั่งนี้ใช่ไหมได้เผาทิ้งเลยดีไปเนี่ยฮะ <laughs> บั่นไส้โอเค โอเคมาละแล้วก็ตรงนี้ซื้อส่วนหน้าบ้านพี่ไม่รู้จะทำไงอะ หน้าบ้านปึ๊บปึ๊บ ฝั่งไหนน้อยวะเนี่ยฝั่งนี้4ยังจะต่อพาดได้อีกโอ้ ปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วก็ ที่ผมซื้อหินเนี่ยมามันเพราะอย่างนี้นี่แหละนะเนี่ย ต่อไปเงี้ยเดี๋ยว กูจะไปทำพื้นไม่ใช่เหรอ จะเรียนต่อหินนี้อีกโอ้โหไอพื้นสีฟ้านี่หว่าหินนี้แหละดี นี่ เพราะว่ามันตัดกับสีขาวได้ดีเลยนะเห็นปะแบบ ทางเล่นลับ ทางเล่นลับเด้ทางลับใต้ดิน บ้าแล้วล้อเล่นโอเคต่อมาก็ปึ๊บปึ๊บมาแล้วก็ ปึ๊บเด้โอ้โห นี่บ้านกูจริงปะเนี่ยทำไมมันดูแบบ กระจ่อยลอยอย่างงี้โอเคเดี๋ยวขอตีตัวนี้ทิ้งแล้วก็ ให้มันดูดีหน่อยอีกอันนึงแล้วกันเอาโอเค อีกหนึ่งแล้วกันแล้วก็ใส่กระจกเข้าไปนะมันจะเป็นอะไรที่แบบ ก็จะดูดีเป็นสไตล์ โอ้ อะไรอ่ะโอ้โหนี่บ้านคนใช่ไหมเนี่ย ถ้าไม่บอกไม่รู้เนี่ยนึกว่าบ้านจุดๆๆโอเค ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ก่อน ส่วนต่อมา ข้างบนบ้านเดี๋ยวผมขอทำก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ทำเดี๋ยวเราไม่ทำลืม โอเคเดี๋ยวใส่กระจกให้แบบเต็มไปเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้เราจะใส่กระจกให้มันเต็มไปเลย เด้ แล้วข้างบนเดี๋ยวทำเป็นบล็อกควาร์ตแล้วกันเป็นหลังคาอีกทีนึงแล้วกัน ทำไมมันไม่เท่ากันวะเนี่ย คิดอะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยว มันไม่เท่ากันอ่ะ อาจจะเลยก็ได้มั้งตอนนี้อาจจะเลย เพราะว่าสูงไปไม่ดีอ่ะมันบ้าน4บล็อกกูทำ5ชิบหายละ ดีนะไม่ใส่กันหมดเนี่ย เกือบตังค์ยิ่งไม่ค่อยจะมีนี่เหลือ900,000กว่าเอง แบบบางทีเรามีเงินเยอะแล้วก็งกเงินเนาะแปลกว่ะแปลกตอนไม่มีเนี่ยโอ้โหซื้อได้ซื้อดีซื้อเอาซื้อเอา ตอนมีเท่านั้นแหละงกนะ โอเคปุ๊บปุ๊บใส่เข้าไปปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บว้าตรงนี้ ส่วนตรงนี้ผมจะทำเป็นแบบยาวไปข้างหลังเลยนะ โอเคเดี๋ยวตรงนี้ผมจะเอากระจกวาง แล้วก็ตรงนี้จะเป็น บล็อกควาร์ตเราไม่น่าพอแน่ๆเลยทุกคนเลยผมว่า ผมจะทำเป็นใหญ่ๆเลยปึ๊บโอเค ใส่เข้าไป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  เอ้ย โอเคใส่มันใส่ไปโดนมันหงุดหงิดโอเคโดนเอาดีโอเค ประมาณนี้แหละอ่ะ เดี๋ยวเราจะใส่แบบริมๆหลังคาหน่อยแล้วกัน โอเค ตรงนี้อีก เฮ้ยหมดว่ะหมดแล้วเฮ้ยเหลืออันนึงเหลือนึงโอเค ผมนึกว่าหมดละให้ตายเถอะ เนี่ยก็ใส่อย่างเงี้ยนะมันจะหมดเร็วก็เพราะอย่างเงี้ยแหละโอ้โห ยิ่งน้อยอยู่ของยิ่งไม่น้อย เราลองทับช็อปมันจะได้ไหมอ่ะS S H O P โอเค ได้เลยว่ะแจม แจงแจง <laughs> ซื้อครับผมรออะไรล่ะพี่น้องโอ้โหโดนอีกแล้ว พลาดอีกแล้ว ปาบเรียบร้อย ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปไอ้บล็อกควาร์ตที่มันทำบันไดได้ไหมอ่ะเราต้องลองครับดูเดี๋ยว อย่าทำบันไดทำเป็นแบบหลังคาที่มันแบบ โค้งๆลงมาหน่อยโอเคเราลองดูดิ ทำได้ปะแจมแมวเดี๋ยวไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเรามุงให้หมดก่อนแล้วกัน <laughs> มุงหลังคาอะไรให้หมดก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวแบบไม่มีกันฝน โอเค เดี๋ยวมีกันฝนไว้ ฝั่งนู้นเราก็ยังหน้าต่างเรายังไม่เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไอ้กระจกบล็อกกระจกเรายังไม่ใส่เลยเห็นปะฝั่งนู้นโอเคเดี๋ยวก็ใส่ ปั๊บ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 โอ้โหหมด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  I am the mod โอเคใส่เข้าไปใส่เข้าไป ใส่เข้าไปใส่เข้าไป เป็นไงเดี๋ยวเราจะไปเอากระจกตรงนี้ก่อนแล้วกัน ชั้นสองเราขึ้นได้ โอเค ปั๊บ นี่แล้วก็ได้ละ เนี่ยที่ผมจะทำแค่นี้เองไม่ได้ยากอะไรเลย ประ <laughs> ตูบ้านก็แบบนะ ประตูบ้านเดี๋ยวค่อยทำพื้นบ้านเดี๋ยวค่อยทำโอเค ตรงนี้เราก็ใส่ตรงนี้ไปก่อน นะฮะปั๊บปั๊บ เป็นไงเป็นไง สวยงามลำแท้อะไรแต่ละเอา เดี๋ยว โอเค เอา กระจกมันไปเป็นอย่างนี้เนี่ย <laughs> โอ้ยช่างมันช่างมันนะเราอาจจะเห็นเป็นอย่างนี้คนอื่นจะเห็นเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้แบบโอเคเนี่ยเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยว part หน้าเราจะมาทำข้างหลังนะข้างหน้าเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะเพราะว่า เวลามันไม่พออันนี้มันก็สวยอยู่นะ บ้านเรามันก็งามอ่ะงามแบบ <laughs> แบบ โอ้เด่นจรัสว่าเพราะว่าเรามันรวยไงโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันไว้ part หน้าเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มขนาดบ้านหรือว่าขยายไปข้างหลังนะเพราะว่าข้างหลังบ้านเราต้องเป็นแบบบ้านหรูๆใหญ่ๆแล้วก็ใส่พื้นใส่อะไรให้เรียบร้อยแล้วครับผมนะก็ขอบคุณมากๆที่มารับชมกันนะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมอย่าลืมเข้ามาเล่นล่ะเซิร์ฟบัดดี้ปะบัดดี้บัดดี้โอเคสำหรับบัตไว้ช่วยสำหรับเซิร์ฟนี้ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะครับผม protect แจกฟรีนะครับผมเนี่ยอย่าลืมโอเคใครที่หาโค้ด กับเซิร์ฟโค้ดไอเข้าเติมเซิร์ฟนี้อยู่ก็อย่าลืม เติมโค้ด ThreeFive FWC นะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม